สมรภูมิรถยนต์ไฟฟ้ามาแรงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในระดับโลกนะคะ ไทยซึ่งเป็นฐานการผลิตรถยนต์สันดาปน่าจะต้องมีแนวโน้มที่จะคิดเรื่องนี้และเตรียมรับมืออย่างไร คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ นายกรัฐมนตรีไทยบอกว่าจะผลิตรถยนต์สันดาปต่อไป จะเหมาะกับโลกอนาคตไหมคะอาจารย์
อันนี้เป็นประเด็นชวนคิดเลยนะครับ เพราะท่านนายกพูดไว้ว่าไทยจะเป็นศูนย์กลางผลิตรถสันดาปจนกระทั่งเป็นคันสุดท้ายของโลกครับ ก็เป็นประเด็นท้าทายให้คิดกันและวันนี้จะคุยกันเรื่องนี้ครับคุณณัฐา
ถ้าเน้นเรื่องรถยนต์สันดาปก็หมายความว่ายังยึดโยงไปกับอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ของญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหมคะ
ท่านนายกนะครับท่านก็ได้รับเชิญไปปาฐกถานะครับและท่านก็พูดถึงบุญคุณของญี่ปุ่นนะครับที่ทำให้เกิดอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย และก็บอกว่าไทยก็ขอเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์สันดาปภายใน คือรถยนต์ใช้น้ำมันนะครับเป็นคันสุดท้ายนะครับ ท่านก็บอกว่ารถ EV ที่ท่านก็นั่งโชว์นะครับ ท่านก็ยังส่งเสริม แต่ก็ยังจะต้องส่งเสริมรถสันดาปต่อไปด้วย และประเทศไทยจะขายรถสันดาปต่อไปนะครับอีก 10 ปี 15 ปี เพราะว่ารีบเลิกไปคนไทย โดยเฉพาะผู้ผลิตจะเดือดร้อนกัน และท่านจะชวนญี่ปุ่นมาลงทุนไทยเพิ่มขึ้นครับ เพื่อให้ไทยเป็นฐานผลิตยานยนต์สันดาปภายในต่อไปด้วยนะครับ
แล้วถ้าไปจับสัญญาณตลาดรถยนต์ระดับโลกล่ะคะ ตอนนี้เขาเริ่มค่อยๆผ่อนรถยนต์สันดาปไปมากน้อยขนาดไหนคะ
ถ้าดูทั่วโลกนะครับเราเริ่มเห็นปรากฏการณ์ที่มาแรงนะครับในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในยุโรปนะครับเราจะเห็นว่ามีหลายประเทศนะครับหรือหลายเมืองในยุโรปนะครับที่เร่งรัดเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้รถยนต์ EV หรือรถยนต์ไฟฟ้านะครับโดยวิธีการของยุโรปก็คือการห้ามขายรถใหม่นะครับที่เป็นรถยนต์สันดาปนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 2025 ก็คือ 2 ปีหลังจากนี้ แต่ถ้าจะเอามากๆนะครับก็ประมาณ 7 ปีหลังจากนี้คือ 2030 แล้วค่อยๆไล่ไปถึง 2040 ครับ ยุโรปส่วนใหญ่ก็จะไม่สามารถขายรถสันดาปได้ ในสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งนะครับ ก็จะมีบางแห่งเช่นแคลิฟอร์เนียนะครับ จะเริ่มบังคับห้ามขายรถสันดาปนะครับในปี 2035 ก็คือประมาณ 12 ปีหลังจากนี้ และรัฐอื่นๆ ก็จะทยอยหลังจากนั้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าตลาดของรถยนต์สันดาปภายในในยุโรปในอเมริกาค่อยๆ หดตัวลงครับ
ระดับเมืองหลวงล่ะคะ บางประเทศนี่ก็เอาจริงเอาจังมากเลยนะคะ กับการรณรงค์ให้ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะคะ
ถูกต้องเลยครับ เมืองหลวงนะครับ อย่างเช่นลอนดอนนะครับ ก็เป็นเมืองหนึ่งที่เข้มงวดมากเลยนะครับ ในลอนดอนนะครับ ไปไกลเกินกว่าอังกฤษนะครับ ซึ่งจะห้ามขายรถสันดาปภายใน โดยในเมืองไม่ได้ห้ามขายรถ แต่ว่าห้ามรถวิ่งในบางพื้นที่ครับ โดยลอนดอนนะครับ แบ่งพื้นที่เป็นชั้นๆนะครับ ชั้นนอกสุดนะครับก็คือส่วนที่เป็นสีเขียวแก่นะครับ คือเขตที่ให้ปล่อยไอเสียในระดับที่ต่ำ low emission zone นะครับ ซึ่งก็คือเขตที่ห้ามรถบรรทุกใหญ่เข้าไปวิ่ง หากเข้าไปวิ่งนะครับก็จะถูกคิดเงินนะครับเป็นค่าธรรมเนียมหรือค่าปรับแล้วแต่กรณีครับและถ้าเข้าไปใจกลางเมืองขึ้นไปอีกก็คือเขตสีเขียวอ่อนครับก็คือเขต Ultra Low Emission ก็คือเขตปล่อย ไอเสียแบบต่ำอย่างยิ่งยวดนะครับคือต้องปล่อยน้อยมากๆโดยกำหนดว่าถ้าเป็นรถดีเซลนะครับจะต้องเป็นรถที่ผ่านมาตรฐานยูโร 6 ถ้าเป็นรถเบนซินก็ต้องผ่านมาตรฐานยูโร 4 ถ้าไม่ผ่านมาตรฐานที่เข้มงวดแบบนี้นะครับก็จะไม่สามารถวิ่งฟรีได้ก็จะถูกคิดเงินเช่นเดียวกันและเขตในสุดนะครับก็จะเป็นเขตที่ป้องกันการเกิดรถติดเพราะฉะนั้นรถคันไหนวิ่งเข้าไปตามเวลาที่กำหนดก็จะถูกเก็บเงินทั้งสิ้นครับก็จะเห็นว่าตัวอย่างของลอนดอนนะครับคือตัวอย่างของความพยายามเข้มงวดนะครับกับรถที่ปล่อยไอเสียนะครับและความพยายามใช้มาตรฐานมาควบคุมซึ่งทำให้รถยนต์ที่เป็นรถยนต์สันดาปนะครับจะไปได้ยากมากยิ่งขึ้นด้วยครับและปรากฏการณ์นี้เห็นว่าเมืองนะครับจะไปเร็วกว่ารัฐรัฐจะไปเร็วกว่าประเทศครับและหากเกิดปรากฏการณ์นี้เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อาจจะเกิดการแข่งขันกันสุดท้ายตลาดรถยนต์สันดาปก็อาจจะหายไปเร็วกว่าที่เราเคยคาดไว้ตั้งแต่ที่แรกครับ
ถ้ามาดูตลาดรถยนต์โดยรวมล่ะคะอาจารย์ตอนนี้ใครเป็นคนกำหนดชะตากรรมของโลกยานยนต์คะ
คุณณฐาครับตลาดรถยนต์มีประเทศที่เป็นผู้ผลิตนะครับอย่างญี่ปุ่นอย่างเยอรมนีนะครับอย่างสหรัฐอเมริกาแต่ผู้ผลิตไม่ได้เป็นคนกำหนดมาตรฐานครับกลายเป็นประเทศผู้ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไปดูตลาดโลกนะครับก็จะมีเมืองหลวงนะครับที่กำหนดนโยบายยานยนต์3แห่งนะครับก็คือบรัสเซลส์นะครับก็คือเมืองหลวงของสหภาพยุโรปครับมีปักกิ่งนะครับเมืองหลวงของจีนและซาคราเมนโตครับเมืองหลวงของรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งเป็นรัฐที่เน้นรถยนต์ที่สะอาดที่สุดนะครับในสหรัฐอเมริกาและก็เป็นผู้นำครับ3เมืองหลวงนี้นะครับรวมกันเป็นผู้กำหนดนโยบายของ 59% 60% ของรถยนต์ที่วิ่งอยู่ทั่วโลกครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า3แห่งนี้ครับซึ่งเน้นรถยนต์ที่สะอาดนะครับ รถยนต์ที่ไม่ปล่อยควันเสียออกมาเป็นเมืองที่กำหนดมาตรฐานรถยนต์โลกครับไม่ใช่เมืองของผู้ผลิตครับในกรณีของประเทศจีนนะครับแม้ว่าไม่ได้มีการห้ามขายนะครับเหมือนกับกรณีของยุโรปและแคลิฟอร์เนียแต่ใช้วิธีในเมืองใหญ่นะครับเช่นปักกิ่งเซี่ยงไฮ้บอกว่าถ้าใครจะซื้อรถสันดาปภายในก็ซื้อได้แต่ต้องรอนานหน่อยแต่ถ้าจะเปลี่ยนไปซื้อรถ EV นะครับจะได้ทะเบียนเร็วหน่อยเพราะฉะนั้นก็เป็นมาตรการจูงใจและเราจะเห็นว่ารถยนต์ EV จากจีนเข้ามาท่วมตลาดโลกอยู่ก็ยิ่งจะทำให้จีนมีนโยบายที่อยากจะเข้มงวดกับยานยนต์มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าอุตสาหกรรมยานยนต์จะเปลี่ยนไปสู่ EV น่าจะเร็วกว่าที่ประเทศผู้ผลิตอยากจะเห็นนะครับเพราะฉะนั้นไทยในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศผู้ผลิตก็ต้องตามว่าตลาดโลกวิ่งไปทางไหนครับ
โดยรวมที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าไทยจะผลิตรถยนต์สันดาปไปจนถึงคันสุดท้ายยังน่าจะมีข้อดีข้อเสียอยู่ไหมคะกับประโยคนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นความคิดที่ท้าทายนะครับถ้าดูตลาดโลกแล้วก็จะเห็นว่าตลาดใหญ่ๆในประเทศพัฒนาแล้วและจีนนะครับกำลังจะมุ่งไปอีกทางหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เหลือตลาดสำหรับที่ผลิตจากประเทศไทยแล้วส่งออกไปนะครับนั่นคือตลาดของประเทศกำลังพัฒนาเช่นในแอฟริกานะครับเช่นในอินเดียและในหลายๆประเทศครับตลาดพวกนี้น่าจะคงอยู่ต่อไปได้อีก10ปีก็ใกล้เคียงกับที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดไว้นะครับแต่ข้อควรระวังก็คือมันอาจจะหดตัวลงอย่างรวดเร็วกว่าที่เราคาดคิดนะครับเพราะฉะนั้นผู้ผลิตรถยนต์นะครับเช่นบริษัทญี่ปุ่นถ้าได้รับคำเชิญจากรัฐบาลไทยมาเขาจะมาลงหรือเปล่าเขาก็ต้องดีดลูกคิดว่าถ้าเขาลงทุนแล้วมันจะถอนทุนทันภายใน10ปีหรือ15ปีมากที่สุดได้มากน้อยขนาดไหนครับถ้าเกิดเขาพบว่าไม่คุ้มเขาก็อาจจะไม่มาลงเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ไม่ควรไปส่งเสริมเกินตัวนะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์รัฐบาลไทยที่ส่งเสริม EV นะครับควบคู่กับส่งเสริมรถยนต์สันดาปผมคิดว่าถูกต้องอยู่เพียงแต่ว่าต้องระวังว่าอย่าไปส่งเสริมรถสันดาปเพลินเกินไปจนลืมการผลิตของประเทศไทยที่จะต้องปรับเปลี่ยนรับรถ EV ให้ทันกับเวลาเช่นเดียวกันครับ
เอาละค่ะนโยบายเรื่องของรถยนต์สันดาปหรือรถยนต์ EV ในไทยก็ต้องจับสัญญาณแนวโน้มที่กำลังเกิดขึ้นในต่างประเทศด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ